เอเลี่ยนอาจส่งอุกกาบาตหรือยานลำเล็กๆมาสำรวจระบบสุริยะของเรา นักวิทย์ของฮาร์วาร์ดและเพนตากอนระบุว่าเป็นไปได้ เอเลี่ยนมาสำรวจโลกในเอกสารที่เขียนโดยอาวีลบนักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและชอนเอ็มเคิร์กแพทริกผู้อำนวยการหน่วยงานแก้ไขปัญหาเหตุการณ์ลึกลับทุกรูปแบบระบุว่าในละแวกกาแล็กซีของเราอาจมียานอวกาศขนาดเล็กถูกส่งมาสำรวจดาวเคราะห์คล้ายกับวิธีที่มนุษย์ส่งออกไป สมมติฐานนี้มาจากวัตถุที่ชื่อว่าโอมูอามูอา มันเป็นสิ่งแรกที่นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าเป็นผู้มาเยือนจากอวกาศนอกระบบสุริยะ โอมูอามูอาถูกตรวจพบครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า เดิมทีผู้เชี่ยวชาญคิดว่ามันเป็นดาวหางแต่รูปร่างที่เหมือนซิก้าของมันก็ทำให้เกิดแนวคิดว่ามันคือยานอวกาศ หก เดือนต่อมาก็มีอุกกาบาตระหว่างดวงดาวขนาดเล็กราวหนึ่งเมตรที่ชื่อว่า ไอ เอ็ม สอง พุ่งชนโลกแม้จะไม่เกี่ยวข้องกับโอมูอามูอาแต่โลบก็คิดอะไรบางอย่างได้ ความบังเอิญนี้ทำให้เขาและทีมงานสงสัยว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่มันคือ ยานขนาดเล็กซึ่งถูกปล่อยออกมาจากยานแม่ลำใหญ่ พิจารณาความเป็นไปได้ที่วัตถุระหว่างดวงดาวซึ่งอาจเป็นกรณียานแม่ที่ปล่อยยานสำรวจขนาดเล็กจำนวนมากในช่วงที่ยานเข้ามาใกล้โลกซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติการที่ไม่แตกต่างจากภารกิจของนาซา เขาเรียกยานเล็กๆเหล่านี้ว่าเมล็ดแดนดิไลออนที่สามารถกระจายเมล็ดของมันออกไปตามกระแสลมและเช่นเดียวกันยานลำใหญ่ของมนุษย์ต่างดาวอาจกระจายยานลำเล็กไปตามแรงดึงดูดหรือแรงโน้มถ่วงของดวงดาว ทั้งโลบและเคิร์กแพทริกได้พิจารณาว่ายานลำเล็กเหล่านี้อาจมีขนาดเล็กเกินไปที่จะสะท้อนแสงอาทิตย์นักดาราศาสตร์จึงไม่อาจตรวจพบพวกมันได้และเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ความผิดปกติที่ไม่สามารถระบุได้ ด้วยอัตราส่วนพื้นผิวต่อมวลของร่มชูชีพเทคโนโลยีเมล็ดดอกแดนดิไลออนสามารถชะลอความเร็วในชั้นบรรยากาศของโลกเพื่อหลีกเลี่ยงการลุกไหม้จากนั้นจึงไปตามเป้าหมายได้ไม่ว่าจะลงมาจุดไหนก็ตาม ทั้งคู่เสนอว่าอารยธรรมต่างดาวอาจต้องการสำรวจดาวเคราะห์หินที่มีชั้นบรรยากาศซึ่งในระบบสุริยะก็มีหลายดวงที่น่าดึงดูดไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์โลกหรือดาวอังคารแต่โลกอาจเป็นจุดสนใจมากที่สุดเนื่องจากมนุษย์ต่างดาวจะตรวจพบลายเซ็นทางเคมีของน้ำที่เป็นของเหลวพวกเขาจึงส่งยานเพื่อสำรวจ อย่างไรก็ตามยานเล็กๆเหล่านี้อาจไม่จำเป็นต้องมีใครควบคุมหรืออาจเป็นยานที่ถูกส่งมาเมื่อนานมาแล้วจนอารยธรรมต่างดาวได้ล่มสลายไปก่อนที่จะมาถึงโลกก็เป็นไปได้เนื่องจากดาวฤกษ์ส่วนใหญ่ในกาแล็กซีก่อตัวขึ้นก่อนดวงอาทิตย์หลายพันล้านปี แม้แนวคิดนี้อาจดูน่าสนใจแต่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนแย้งว่าการที่โอมูอามูอาเป็นยานต่างดาวนั้นไม่มีมูลความจริง รายงานที่เผยแพร่เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ระบุว่าเป็นไปไม่ได้ที่โอมูอามูอาจะถูกส่งมาจากอารยธรรมนอกโลกมันเป็นเพียงหินที่มีรูปร่างผิดปกติซึ่งบังเอิญหลงเข้ามาในระบบเท่านั้น อย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์กลุ่มอื่นๆและเพนตากอนก็ยังคงให้ความสนใจกับปรากฏการณ์ที่อธิบายไม่ได้เพื่อหาคำตอบว่ามันคืออะไรกันแน่